สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆลุงป้าน้าอา ที่มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และความสามัคคีที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ลุงเบิ้มก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่แหมพูดซะดีเลยนะปฏิบัติหน้าที่ไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองนะครับเพราะมนุษย์ทุกคนจะต้องมีอาชีพนะครับไม่ว่าอาชีพนั้นจะเป็นอาชีพแบบไหนถ้าไม่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือไป สร้างความเสียหายให้ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ถือว่าเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์แล้วก็มีเกียรติทั้งสิ้นนะครับผมพูดให้กำลังใจตัวเองจังเลยนะเนี่ย นะครับ ก็อยากจะแม่มันอดคิดไม่ได้นะครับนอนแล้วมันก็คิดนั่งแล้วมันก็คิดก็ขอพูดให้มันหายคิดสักหน่อยกับกรณีที่ ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของ พรรคเผาไทยเนี่ยนะครับคือนายเศรษฐาเจ้าของธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรราคาแพงจริงหรือเปล่านะครับ ที่ออกมาพูดว่า มันระยำนะคำพูดนี้นะ ที่บอกว่า ในยุคนี้นั้น ได้ขับไล่ ประชาชนคนไทย ที่มีศักยภาพ ออกต่างประเทศ ออกจากแผ่นดินไทยบ้านเกิด เอาง่ายๆนะผมก็พูดตามมันนะพี่น้องก็คงได้ดูได้ฟังกันนะครับออกจากแผ่นดินไทยบ้านเกิดที่แสนจะหวงแหน เพราะว่าคนไทยที่ถูกไล่ออกไปนั้นมีศักยภาพ ดีกว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศที่ ไม่ถูกไล่ เพราะว่าคนไทยพวกนั้นมีศักยภาพมาก ที่หวงแหนจะทำให้ประเทศบ้านเกิดดีแต่ถูกไล่ออกไป จากผู้นำ นะครับ เพียงแค่ ความ ไม่ทำตามโอวาท ของผู้นำที่ไร้ คุณธรรมที่ไร้น้ำใจอะไรพวกนี้นะที่ไม่มีคุณธรรมประมาณนั้นแหละฮะ ผมฟังแล้วโถเอ้ยเศรษฐาเอ้ยเศษไอ้เศษเอ้ยไอ้เศษไอ้เศษขยะ มึงนี่ คณะศาสตร์ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี มึงปราศัยมึงก็อ่านตามคลิปที่เขาเขียนให้นะถ้ามึงโง่มึงก็ไม่ไปต่ออ่านมึงก็พูดไปตามซื่อๆนี่แหละ เขาอยากได้นายกที่มีความจริงใจนะเศรษฐา แล้วกูอยากถามย้อนไปนะอย่างนายเศรษฐาหน่อยสิว่าในฐานะกูเป็นประชาชนกูพูดไม่เพราะ กูไม่ใช่พวกสร้างภาพกูพูดไม่เพราะ กูมึงกูมึงอย่างนี้แหละมันสะใจกูไอ้เศรษฐา แล้วมึงบอกว่าที่เขาขับไล่ มึงเอารายชื่อมาหน่อย เขาขับไล่ไปกี่คน ฮะ เขาขับไล่ใครบ้าง ที่ประชาชนที่มีศักยภาพเนี่ย มึงหมายถึงใคร ฮะ ที่โดนขับไล่ออกไปเนี่ย เพียงความเห็นต่าง ใครบ้าง เอามาพูด มึงเอามายืนยันได้เศรษฐา ว่าใครคนไหนถูกไล่บ้าง ถ้าไม่มึงมายืนยัน ไอ้เหี้ย มึงเนี่ยตอแหลตั้งแต่ยังไม่ก้าวเข้าเหยียบบันไดขั้นแรกของทำเนียบรัฐบาลเลยอะนะ มึงก็ตอแหลอะนะ มึงเอามายืนยันหน่อยสิ ว่าใครอะที่ถูกขับไล่ออกไปเนี่ย ที่มีศักยภาพเนี่ย ไอ้ประชาชนที่มันอยู่นะทุกวันเนี่ย มันไม่มีศักยภาพหรอก ไม่เหมือนไอ้คนที่โดนไล่ออกไป มึงเอามายืนยันหน่อย มึงอย่ามาตอแหล มึงต้องมีหลักฐาน ใครที่ถูกไล่ออกไป มึงอย่ามาพูดแบบสุ่มๆซี้ซั้ว ไอ้เหี้ย มึงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี มึงต้องใสสะอาดแล้วมึงต้องดี ต้องมีคุณธรรม พวกก้าวขึ้นมา มึงจะเล่นการเมือง มึงก็ตอแหลโกหกแล้วอะ ฮะ เศรษฐา ใครล่ะ ใคร มึงเอามายืนยันหน่อยสิ ว่าใครถูกไล่ออกไป ไอ้ที่มันมีศักยภาพอะ พวกไหน ฮะ เพียงความเห็นต่าง ก็ต้องติดคุก ต้องถูกไล่แล้ว ถ้าไม่ถูกไล่ออกไปก็ต้องติดคุก แล้วมึงที่มึงหมายความว่า เพียงไม่เห็นด้วยกับอยู่ภายใต้โอวาท โอวาทใครวะ กูถามหน่อย โอวาทของใคร ฮะ มึงเอามาชัดๆ เลย มึงไม่ต้องเคียงๆ ข้างๆ คูๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของกูก็ไม่เคยไปขับไล่ใครออกนอกประเทศ มีแต่ไอ้พวกจังไรที่มึงสร้างวาทกรรมให้ลูกหลานกูนี่แหละ ไปจาบจ้วงดูหมิ่นสถาบันอยู่ตลอดไอ้สัตว์ แม่มึงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แค่นี้มึงก็ตอแหลแล้ว ฮะ ใคร มึงเอาตัวมายืนยันหน่อยสิ นะ ว่าใครโดนขับไล่ไป ไอ้เศรษฐา ไอ้เศษ ไอ้เศษ ไอ้เศษขยะ ไอ้ควาย แม่มึงอะ จะมาเป็น มึงก็มาสร้างความแตกแยก สร้างความเกลียดชัง แบ่งชนชั้นวรรณะ ฮะ มึงนี่มันแย่มากเลยนะ ไอ้เศรษฐา มึงออกมาพูดเนี่ย ฮะ ถ้าใครเขาเขียนให้มึงพูด เขาก็วางยาพิษมึงอะไรบ้า เออ มึงไม่อ่านดูก่อนเหรอ หรือว่ามึงไม่มีปัญญาแล้ว มึงไม่มีปัญญาโต้แย้งแล้วว่า เฮ้ย มึงเขียนทำไมให้กูอย่างนี้เนาะ มันไม่ถูกนะ มึงไม่มีปัญญาโต้แย้งเหรอ ฮะ ถ้ากู กูจะอ่านดูก่อน กูบอกว่าแบบนี้มันไม่ดี กูก็สร้างความแตกแยก กูก็จะไม่อ่านแล้ว แต่นี่มึง <laughs> ไอ้เหี้ย อุ้ย กูละหมั่นไส้เลยไอ้สัตว์เอ้ย มึงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ความคิดมึงมีแค่นี้เหรอ ไอ้เศรษฐา ฮะ ไอ้เหี้ย สวัสดีครับพี่น้อง ต้องขอโทษนะครับ ผมปล่อยเหี้ยแต่เช้าเลยวันนี้ ขอโทษนะครับ